ชุบทองหลังนวะนะชุบทองหลังนวะตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวหาก่อน ไปวางไว้ไหนเนี่ย ชุบทองหลังนวะ อาจจะเอาชุบทองเมื่อกี้มาเทียบให้ดูด้วย นี่ชุบทองเมื่อกี้นี้นะชุบทองเมื่อกี้นี้ และนี่ชุบทองหลังนวะ เห็นไหมก็จะมีความแตกต่างกันนะส่วนเนี้ยเป็นการชุบทอง นะ เนี่ยส่วนนี้เป็นการชุบทอง และส่วนองค์พระพุทธเจ้านี่ก็เหมือนกันก็เป็นไม่เหมือนสิอันนี้ก็คือเป็นการ <coughs> เป็นเนื้อเงินเป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อเงิน นะเป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อเงินเพื่อจะให้ดูตัดกับทองนะ นี่ พระอาทิตย์พระจันทร์นี่เป็นสีดำโอ้โห ได้ลมผมอีกแล้ว <laughs> ได้ลมผมอีกแล้วดูสิเด่นเลยเห็นไหมนะพอพระจันทร์สีดำเนี่ยเด่นเลยลอยพระจันทร์แบบเด่นเลยนะเห็นไหม ทองสีทองกับสีดำนะโอ้โหลอยเลยนะ แยกออกมาเลยอ่ะแยกออกมาจากปากเลยอ่ะ นะ อันนี้คือเป็น ชุบทองหลังนวะนะชุบทองหลังนวะ แผ่นหลังเนี่ยแผ่นฝาหลังนี่ก็จะเป็นโลหะนวะนวะโลหะนะเห็นไหมก็อาจจะมีเป็นสีดำบ้างเป็นสีแปลกๆบ้างก็แล้วแต่เพราะมันเป็นรายการนวะนะ ก็จะสวยนะ สวย ผิวหลังเข้มนะแล้วตัวนี้เป็นตัวชุบทองมันก็จะขับให้ตัวทองคำสีชุบทองด้านหน้าเนี่ยลอยออกมานะสวยมากเลย นะ ถึงว่าสุดจริงอะชุดเนี้ยสุดจริงผมภูมิใจมากนะภูมิใจมาก ถึงแม้จะผลงานที่ดีที่สุดของผมเนี่ย จะเกิดขึ้นในสภาวะที่ เศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ผมบอกตรงเลย นะ เกิดขึ้นมาไม่สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจเท่าไหร่ นะ แต่ก็ยินดีกับทุกคนที่ได้สะสมผลงานของผมด้วยนะ ใครที่จะสามารถสะสมได้ ผมถือว่า สุดๆจริงๆ สุดจริงๆนะ สุดใจเลยสุดใจผมด้วย <laughs> ผมต้องขอบคุณอย่างมากเลยนะที่ได้ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนผลงานกันและได้ผลงานดีๆที่สุดจริงๆไปสะสมกัน นะ อ๋อสุดจริงๆเห็นไหม อันนี้ชุบทองหลังนวะนะอันนี้เขียนแล้วเหมือนกันเป็นตัวทดลองเห็นไหม รวยรอบเลยเหมือนกันเขียนเต็มไปหมดเลยนะ เพราะงานทดลองเนี่ยนะไม่แน่ผมดูอีกทีหนึ่งอาจจะมีโอกาสได้เอามาให้ทุกคนได้ ไม่ทุกคนดิทุกคนคงไม่ได้หรอก อาจจะเอามาให้ได้สะสมกันนะแต่ให้สะสมแบบไหนเขาดูอีกทีหนึ่งอาจจะ เปิดโอกาสให้สั่งจองกันเลยแต่แค่จำนวนแค่ไม่กี่ชิ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งหรืออาจจะใช้การประมูลอย่างเดิมอะไรเงี้ยนะหรืออาจจะเปิดโอกาสเพราะว่าบางทีเราประมูล เพราะว่าบางทีเราประมูลเนี่ยบางทีก็ โอกาสที่จะได้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ ยากเหมือนกันคนที่อยากได้จริงๆบางทีก็แพ้ประมูลเหมือนกัน <laughs> ประมูลสู้ไม่ได้นะสู้ไม่ได้ อยากได้แต่ประมูลสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อาจจะมีเดี๋ยวผมคิดดูก่อนยังไม่ตกผลึกเท่าไหร่ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้ งานครั้งเนี้ยมันเป็นงานที่สุดยอดแล้วล่ะผมอยากจะเปิดโอกาสให้อาจจะได้สะสมของที่เป็นสุดๆเลยจริงๆนะเดี๋ยวผมแต่ยังบอกอะไรตอนนี้ไม่ได้เพราะว่ามันก็ยังนึกไม่ออกจะเอาดีหรือเปล่านะเพราะผมเองผมก็เป็นคนค่อนข้างหวงงานทดลอง มองตรงเลยผมเป็นคนค่อนข้างหวงงานทดลองจะไม่ค่อยได้เปิดให้ได้สะสมกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเก็บ ผมจะเก็บงานทดลองไว้ นะส่วนใหญ่เลยก็มีหลุดๆไปบ้างแล้วก็มี ที่ให้ได้ เขาเรียกว่า ให้ได้ไป ประมูลกันบ้างนะก็ได้สะสมกันนะก็มีอยู่แต่จำนวนน้อยมากเลยนะน้อยมากอ่ะแต่ไปต่อเลย ต่อไปเมื่อกี้หน้าทองหน้าชุบทองหลังนวะต่อไปก็หน้าเงินหลังนวะแต่หน้าเงินหลังนวะเนี่ย ผม มันไปติดไปซะแล้วติดไอ้ฝาหลังไปซะแล้วไอ้ตัวชิ้นเงินขาวนะก็เลย มันก็เลยไม่มีตัวอย่างมาให้ดูแต่อธิบายให้ฟังกันละกันแต่อธิบายให้ฟังกันละกันนะ อันนี้หน้าทองหลังนวะใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหน้าเงินหลังนวะก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันเป็นอย่างนี้ เป็นหน้าเงินจะเป็นเงินขาวอย่างนี้เลยนะเป็นเงินขาวอย่างนี้เลยนะแล้วก็แผ่นหลังก็จะเป็นนวะอย่างนี้นะ ตัวเนื้อเงินด้านหน้าก็จะลอยเพราะว่าเขาเป็นสีขาวนะสีขาวกับสีดำเนี่ยสีขาวกับสีเข้มเนี่ยนะ สีขาวกับสีเข้มเนี่ย ก็จะลอยออกมาเลยนะลอยออกมาเลย และส่วนพระจันทร์ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะพระจันทร์ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะสีดำเหมือนอย่างนี้เลยนะสีดำเหมือนตัว ชุบทองเลย แต่ส่วนองค์พุทธเจ้าด้านบนเนี่ยนะ ก็ผมจะทำเป็นชุบทอง ชุบทองเพราะว่าอันนี้เห็นไหมอันนี้จะเป็นเงินจะเป็นเงิน จะเป็นเงิน เห็นไหม แต่อันเนี้ยก็จะเป็นชุบทองก็จะสลับกัน นะ สลับกัน แต่ตัวนี้เป็นชุบทองแต่ตัวนี้เป็นเงินจริงๆนะเป็นเงินเป็น silver เลยนะชิ้นหน้าเนี่ยเป็น silver จริงๆเลยแท้ๆเลยนะ ต้นทุนจะสูงสูงมากๆเลย เพราะเป็นโลหะทั้งเป็นโลหะ silver ทั้งชิ้นเลยด้านหน้านี้ ก็จะประมาณนี้ อันนี้จะก็คือมันตัวอย่างคือมันประกอบไปแล้วมันแยกตัวนี้มันแยกชิ้นไปแล้วก็เลย มันแยกชิ้นมาประกอบกับอันนี้ ก็เลยไม่มี ตัวอย่างของที่เป็นหน้าเงินหลังนวะให้ชมกัน แต่ ก็อธิบายให้ฟังก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ น่าเก็บมากสวยรายการนี้สวยมาก ผมรับประกันเลยสวยสวย อ้าวต่อไปรายการไหนต่อ ผมนึกก่อน ต่อไปเป็น หินมงคลนะหินมงคลนี่ หินมงคล นี่รายการหินมงคล แต่นี่ ยังไม่ได้ประกอบนี่ยังแยกชิ้นอยู่ <laughs> ยังแยกชิ้นอยู่ นะ ยังแยกชิ้นอยู่ ตัวชิ้นหลังเนี่ยมันก็เป็นงาน เหมือนงานสีประจำวันเกิดนะคือเป็นการลงยานะ ประกอบก่อน โอเค เห็นไหมอันนี้คือหินรายการหินมงคลนะรายการหินมงคลก็คือตัวนี้เห็นไหม ก็จะเป็นนะเห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นบรอนซ์นะ นะ แล้วตัวนี้นะตัวนี้ก็จะชุบนาคหรือชุบพิงโกนะ เนี่ยตัวนี้นะเป็นชุบนาคหรือชุบพิงโกองค์พระพุทธเจ้าด้านบนนี้ ส่วน พระจันทร์นะพระจันทร์หรือพระอาทิตย์เนี่ยที่อยู่ในปากพระราหูเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหิน แท้ๆเลยนะเป็นหินมงคลหินสีสันต่างๆไม่ใช่มีสีเดียวสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินอย่างนี้อย่างเดียวนะมีสีอื่นๆอีกสีแดงสีเขียวสีขาวสี ส้มอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีหลายสีที่เป็นหินนะหินแท้ๆก็จะมาใส่เลยเอามาใส่ ในรายการนี้เลยนะรายการอื่นๆก็จะเป็นโลหะตัวนี้จะเป็นโลหะนะ แต่รายการนี้จะเป็นหินนะ หินมงคลที่เขากลึงมาแล้วกลึงมาให้กลม แต่เวลาจับนี่จะพะเงือบพะงาบหน่อยนะก็จะไม่ มันอาจจะ ไม่สนิทเท่าที่ควรนะแต่ให้เห็นภาพรวมว่าจะเป็นประมาณนี้นะ รายการนี้ มันรู้สึกอารมณ์เหมือนงานจิวเวลรี่ <laughs> สวย สวยอีกแบบนึงอารมณ์เหมือนงานจิวเวลรี่ เอาหินมงคลเข้ามาประกอบในงานด้วยนะ และอย่างหนึ่งนะผมรายการเนี้ยผม จะเพิ่มเติมที่จะเพิ่มเติมเนี่ยก็คือไอ้ตรงแหวนเนี่ยนะหัวแหวนเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางผู้ผลิตเนี่ยนะเขาฝังพลอยฝังอะไรลงไปในนี้ด้วยนะจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะใส่เข้าไปในแหวนที่เป็นหัวแหวนเนี่ยใส่เข้าไปฟึบเข้าไปโอ้โหนะจะเพิ่มความหรูหราขึ้นมาอีกนะ <laughs> นะรายการนี้จะเพิ่มความหรูหราเข้ามาอีกนะใส่พลอยตรงนี้เข้าไป แต่นี่ตัวอย่าง ยังไม่ได้ใส่เพราะอะไรเพราะตอนนั้น ยังไม่นึกว่าจะใส่ <laughs> ยังนึกไม่ได้ ตอนนี้นึกออกแล้วนะก็เดี๋ยวค่อยไปใส่ตอนงานจริงนะใครสั่งจองรายการนี้ไว้ก็ว้าวเลยว้าวเลยนะว้าวเลย มันค่อนข้างออกไปงาน fine art ผสมกับงานจิวเวลรี่ด้วยนะ สุดยอดเลยนะ ใครได้สะสมงานนี้ไปก็สุดยอดเลยเนี่ยหินมาผมจะลองพลิกให้ดูนะอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ชื่อหินอะไรนะแต่ เหมือนจะเรียกว่าชื่อแบบเรียกว่าหินพ่อมดหรืออะไรนี่เลยนะ สังเกตดูเวลาเราพลิกนะเห็นไหมมันจะพลิกซ้ายพลิกขวาเห็นไหมจะมีสีตรงเนี้ยมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา เห็นไหม มันจะเล่นกับแสงเห็นไหมเนี่ยหินตัวนี้ก็เรียกถ้าจำไม่ผิดนะหินพ่อมดภาษาอังกฤษว่าอะไรก็ไม่รู้เห็นไหม นะเป็นโทนเป็นสีหินสีโทนน้ำเงินน้ำเงินอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมเดี๋ยวลองพลิกให้ดูมันจะวิ่งไปแสงมันจะวิ่งไปวิ่งมานะ นี่หินแท้ๆนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พลาสติกนะ ไม่ใช่เรซินนะ เนี่ยการหินมงคลแล้วก็แต่ละคนที่ได้ไปก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ สีสันอาจจะไม่เหมือนกัน นะ เห็นไหม ดูด้านข้างเห็นไหม สวยสวยมากๆเลยนะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเอาหินมาประกอบกับงาน ประติมากรรมนะเพราะว่ารู้สึกว่างานนี้มันเหมาะไงมันเหมาะคือ มันมีพระจันทร์ที่เป็นทรงกลม ประกอบอยู่ก็เลย ได้ไอเดียก็คือเอาหินนี่แหละใช่ไหมเป็นทรงกลมนี่แหละเอามาใส่เลยนะ แต่จริงๆเอาบอกตรงๆเลยว่ายาก ที่ทุกคนเห็นเหมือนว่ามันไม่มีอะไรนะแต่จริงๆอะยากมากเลยการที่เราจะทำหินคัดหินตัวเนี้ยหินตัวเนี้ยที่เขากลึงกันมาอยู่แล้วเนี่ย คัดหินให้มันได้ไซส์ขนาดที่พอเหมาะกับ งานของเราที่เราหล่อไว้แล้วที่มันมีความมาตรฐานของขนาดของช่องปากอยู่แล้วเนี่ย มันมีขนาดมาตรฐานเป๊ะๆๆอยู่แล้วไงแต่หินตัวเนี้ยมันเป็นการกลึงนะกลึงให้กลมอ่ะมัน ไม่ใช่งานโรงงานแบบงานหล่อพลาสติกงาน อะไรอย่างเงี้ยมันจะเท่ากันอะแต่ไอ้พวกงานที่มันกลึงด้วยมือคนเนี่ย มันไม่ค่อยเท่ากัน มันไม่ค่อยเท่ากัน แล้วมันยากมากเลยในการที่เราจะไปหาหิน ที่มันมีความเหมาะสมขนาดกับพื้นที่ปากของพระราหูของผมแล้วก็เอามาใส่ได้เนี่ย ยากอยู่ ยากพอสมควรเลยแหละนะ บางทีซื้อมาเนี่ย ซื้อมาจำนวน หนึ่งอะจำนวนหนึ่งอะแล้วแต่มันไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมดบางทีต้องคัดทิ้งอะคัดทิ้งคืออะไรคือมันขนาดมันไม่ได้นะมันไม่ได้ทุกชิ้นไงนะแล้วเราจะมาเกามาอะไรมาแต่งเกาเองอะไรเองมันไม่ได้ไงนะเพราะพอเกาปั๊บไอ้ความเงาความเลื่อมความมันของหินที่เขาทำมาดีอยู่แล้วขัดเงาขัดเลื่อมอยู่แล้วเงี้ย เรามาขัดเองมาเจียเองอะคราวนี้มันจะไม่สวยเหมือนเดิมไงมันจะเป็นริ้วเป็นรอยไงมันไม่สามารถแต่งได้คือเราได้มาเนี่ยมันต้องให้กลมมาเลยให้ได้ขนาดมันเลยแล้วก็เอามาใส่ได้พอดีเลยเราไม่สามารถจะไปแต่งอะไรหินเขาได้อีกแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็เลยค่อนข้างยากในการนี้ก็ถือว่ายากอะยากแต่ ก็เหมาะสมแล้วแหละนะเหมาะสมกับความสวยมันก็เหมาะสมกับความยากแล้วล่ะนะ ก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่สั่งจองรายการนี้ไว้นะแต่ถ้าใครยัง เพิ่งนึกออกได้ว่าเอ้ยเราต้องมีนะ <laughs> อาจารย์คุยให้ฟังแล้วเงี้ยเราต้องมีนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็เข้ามาสั่งจองกันได้นะยังมีอยู่ยังสามารถสั่งจองกันได้นะ ก็สามารถเข้ามาทักทายกันใน inbox ได้ยังมีอยู่ ในหินมงคลนะหินมงคล เห็นไหม ด้านหลังดูด้านหลังซะหน่อย นี่ก็เป็นสีดำนะ สีดำทั้งหมดเลยนะทั้งตัวโลโก้ด้วยด้านหลังด้วยเป็นสีดำด้วยนะ เห็นไหมนี่ผมก็ลองเซ็นแล้ว อย่างที่เคยคุยไว้แหละเซ็นโคตรยากเลย เราเซ็นบนพื้นที่ที่มันเป็นการลงยาสีที่มันมีความหนานะหนาแต่ไม่ใช่มันไม่แข็ง มันแข็งไม่จริงมันไม่เหมือนโลหะเราเซ็นบนโลหะเนี่ยโลหะแข็งๆเนี่ยมันเซ็นง่ายแต่พอเซ็นบนสีที่มันมีความหนาและมันยังมีความยืดหยุ่นตัวอยู่ด้วยอ่ะไอ้สีพวกนี้มันมีความยืดหยุ่นตัวอยู่ด้วยมันไม่ได้แข็ง 100% นะสีพวกเนี้ยมันไม่ได้แข็งเหมือนเหล็กเหมือน อะไรต่างๆมันเป็น ผมบอกไม่ถูกอ่ะเวลาเซ็นไปแล้วมันจะอ่อนมากอ่ะนะมันอ่อน แล้วมันเซ็นยากกดมือแรงก็ไม่ได้แรงมากไม่ได้เบามากก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันต้องพอดีจริงๆนะ อันนี้ถือว่าสุดยอดเลย นะแต่ก็พยายามทำให้ทุกคนสวยงามให้ได้นะตามสไตล์ของผมแหละนะ ไม่ค่อยมีใครก็ทำกันหรอกมานั่งเขียนเซ็นบนไอ้พื้นที่ที่ลงยาแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ใครเขาเขียนกันหรอก นะ มีนี่แหละนะมีอาจารย์วีรยุทธ์นี่แหละ นะเวอร์เวอร์เขานี่แหละนะทำไป นะนี่ก็เซ็นรวยลับไปเหมือนกันนะตัวทดลองอยากจะเขียนแล้วก็เขียนไป แต่ตัวจริงไม่ใช่เขียนได้เยอะอย่างนี้นะ พลิกซ้ายพลิกขวาเห็นไหม เพราะว่าได้เห็นภาพวิดีโอแบบนี้แล้วก็นะผมว่าทุกคนก็จะรู้แล้วแหละว่า มันงดงามขนาดไหนนะแล้วคราวนี้ถ่ายแจ่มๆเลยอ่ะ ถ่ายแจ่มๆเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม โอเคไปต่อ อันนี้หินมงคลแล้วต่อไปก็ต้องเป็นสุริยันจันทรานะเพราะว่าเป็นงานที่มีความเป็นใส่หินมงคลเหมือนกัน นะ สุริยันจันทราเดี๋ยวหาก่อน